สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้เจ็ดดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถ่ายทอดสดทางช่อง สาม เอช ดี หมายเลข สามสิบสาม ถ่ายทอดสดเวลา สองนาฬิกาสิบห้านาทีถึงเวลา สิบสี่นาฬิกา คู่มวยทำการถ่ายทอดสดนะครับมีด้วยกันทั้งหมด สี่ คู่ คู่ที่หนึ่งการสดเป็นการพบระหว่างทางด้านเพชรสุวรรณสอสราวุธพบกับทางด้านเทพคามินธนพลรีสอร์ทพบกันเวทน้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ คู่ที่สองการสดไปรองคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรพบกับทางด้านกำปั้นทองส่วนอาหารปีกไม้พบกันเวทน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ คู่ที่สามการสดเป็นคู่เอกนะครับเป็นการชิงแชมป์ว่างของเวทีมวยสามอ้อมน้อยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์เป็นการพบระหว่างทางด้านชาติพยัคฆ์รานนาวอเตอร์ไซค์พบกับทางด้านเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งพบกันเวทน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ คู่ที่สี่การสดเป็นสดหลังคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านจ้าเอ๋สอแก่นจันทร์พบกับทางด้านมงคลเพชรสอมงคลการช่างพบกันเวทน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปอนด์ ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์วิจารณ์ผมขอฝากผู้สนับสนุนนะครับ สำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการรุ้นกีฬามวยผมขอแนะนำพักยก พี วาย สองสี่ มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ปสำหรับสมาชิกท่านใดสนใจนะครับสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามรายละเอียดก่อนได้สมาชิกอย่าลืมเวลาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนครับ สมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ไปที่ แอท พี วาย สองสี่ มวยพักยก พี วาย สองสี่ การเงินมั่นคงร้อยเต็ม ฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกแอดไลน์ไปอย่าลืมบอกมวยตู้ช่องเจ็ดดาวแนะนำมาพักยกระบบออโต้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยก พี วาย สองสี่ เท่านั้น ก่อนที่เราทำการวิเคราะห์วิจารณ์สมาชิกผมจะมาชี้แนะนะครับการวิเคราะห์วิจารณ์เป็นเพียงการคาดเดานะครับตามทางมวยทรงมวยที่เคยเห็นนักมวยคู่ชกกันมาแล้วนำมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ความน่าจะเป็นนะครับของรูปเกมการชกให้สมาชิกฟังนะครับ ผลแพ้ชนะ ของการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับอาจจะถูกหมดผิดหมดหรือว่าถูกบ้างผิดบ้างก็ได้นะครับขอให้สมาชิกเน้นดูรูปเกมการชกบนเวทีจริงเป็นหลักนะครับ เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์คู่หนึ่งการสดเป็นการพบร่างทางด้านเพชรสุวรรณสอสราวุธพบกับทางด้านเทพคามินธนพลรีสอร์ทพบกันในเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงนะเพชรสุวรรณสอสราวุธหนึ่งด้านเพชรสุวรรณกบวัสดุพันภูเก็ตอายุ ยี่สิบแปด ปีนักชกมาจังหวัดสุราษฎร์ธานีสูง หนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตรทางด้านเพชรสุวรรณนะเป็นมวยถนัดขวานะจังหวะฝีมือดีเอาครบเครื่องเก่าเกมนะหมัดศอกอ่อยรุนแรงจังหวะดักเตะดักแทงนบีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงหัวจิตใจมั่นคง สองไฟล่าสุดมีแพ้น็อกยกที่ห้าด้านยอดอุดร บี เอส มวยไทยที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วไฟล่าสุดนับเอาชนะน็อกยกที่ห้าด้านเทพต่างป่าแกวินมวยไทยที่เวทีมวยราชดำเนิน ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินเทพคามินธนพลรีสอร์ทหรือชื่อเก่าคือซัมปางามปอประมุข อายุ ยี่สิบห้า ปีนักชกมาจากจังหวัดฉะเชิงเทราสูง หนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยธนพลรีสอร์ททางด้านเทพคามินนะเป็นมวยถนัดขวานับอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนเตะหนักต่อยแรงนับหมัดศอกรุนแรงมีลูกเตะขาแรงๆแข้งหน้าซ้ายก็ออกได้หนักได้แรงครับเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงได้หัวจิตใจสู้ดี สองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนด้านอัครเดชก๋วยบางคอแหลมที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตแล้วไฟล่าสุดนะพลิกเอาชนะน็อกยกสามด้านฟีโน่ชอเกตวีนาที่เวทีมวยราชดำเนิน มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านฝ่ายแดงนะเพชรสุวรรณนักชกรุ่นพี่เก่าเกมนะฟอร์มการชกแพ้ติดต่อมา เจ็ดแปด ไฟรวดครับเพิ่งจะมาชนะไฟล่าสุดเพียงไฟเดียวเท่านั้นนะครับชื่อเสียงการผ่านมวยกระดูกมวยเบอร์มวยดูดีฝ่านะครับอายุมวยมากกันอายุจริงมากกัน สามถึงสี่ ปีถือว่าเป็นนักชกที่อายุมากแล้วครับอยู่ในช่วงปลายสังเวียนของนักชกอาชีพมวยนะครับประเภทมวยดีนะครับประเภทมวยจังหวะฝีมือดีเอาครบเครื่องเก่าเกมรู้จักจังหวะเร่งรู้จักจังหวะฉายนะครับแต่ตัวนักมวยเองด้านเพชรสุวรรณเนี่ยดูว่าไปปลายครับช่วงหลังมานะครับเป็นมวยที่การยืนระยะไปปลายไม่มั่นคงนะครับโดนบทโดนเบียดมียุบมีย่นมียอมแล้วก็มีถอดใจยอมง่ายๆเลยนะครับ ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินเทพคามินนักชกรุ่นน้องตามอายุจริงนะครับอดีตเป็นดาวดังของศึกวันทรงชัยนะครับหลังจากศึกวันทรงชัยหยุดจัดมวยไปนะทางด้านเทพพาเทพคามินแล้วถึงได้เจ้าซัมป่างามนะครับก็มาต่อย ศึกทางด้านเกียรติเพชรนะครับแล้วก็หยุดไปสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็การกลับมาภาคนี้นะเปลี่ยนชื่อใหม่เปลี่ยนผู้สนับสนุนใหม่นะครับมาทางเป็นทางด้านเทพคามินแล้วก็มาชกในกลุ่มพลังใหม่นะครับฟอร์มการชกหลังจากเปลี่ยนชื่อมาก็ชนะต่อมาสามไฟรวดครับประเภทมวยอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดีกล้าแรกกล้าสวนอาวุธออกได้หลากหลายหนักแรงทุกลูกการยืนระยะไปไปก็ พอได้ครับมั่นคงดีนะครับ สรุปการขอวิจารณ์คู่ที่หนึ่งการสดนะครับสมาชิกส่วนตัวมวยคู่นี้ผมเลือกชอบและแนะนำให้สมาชิกเข้าไปก่อนทางด้านนักชกรุ่นน้องทางด้านเทพคามินหรือหรือชื่อเก่าคือซัมป่างามปอประมุขเดิมครับดูว่าทางด้านเทพคามินจังหวะการออกอาวุธในยกต้นๆจะออกได้หลากหลายหนักแรงกว่าจังหวะต่อยหมัดเตะขาฟันศอกลุ้นนับกดน็อกรับเต็มก่อนได้ ตามทางมวยทรงมวยสมาชิกเข้าไปก่อนนะครับทางด้านเทพคามิน น่าจะออกนำไปก่อนครับมีราคาสมาชิกก็อย่าลืมแต่งตัวบางทุนด้วยเกมไปปลายปะทะบทเบียบแล้วครับนะครับทางด้านเทพคามินไม่ยุบไม่ย่นเข้าวงในกดแขนไล่แขนขวางหน้าสู้ได้ดูดีฝ่าจะเอาชนะนักชกรุ่นพี่ด้านเพชรสุวรรณสอดสลาวุธไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สองนะคู่ที่สองการสดไปลองคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรพบกับทางด้านกำปั้นทองส่วนอาหารปีกไม้พบกันด้วยน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงนะครับเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรหรือชื่อเก่าคือพยัคฆ์ขาวสิทธิ์แก้วประยูน อายุสิบเจ็ดปีนักชกมาจากจังหวัดพัทลุงสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติกาเซม ทางด้านเกียรติศักดิ์นะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวนะทรงมวยมวยฝีมือเอาครบเครื่องออกได้หลากหลายหนักแรงนะเตะต่อยหนักแรงมาสอกรุนแรงศอกดักศอกสวนนี่ออกได้แม่นออกได้คมเข่าในล็อกรัดมัดตีดีแข็งแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำได้ดีศอกและประชิดออกได้ดีหัวจิตใจสู้ดี สองไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกสามด้านยกศิลาเสียโกโคราชที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแล้วไฟล่าสุดนับชนะน็อกยกสี่ด้านเทพสุทินศักดิ์อินเตอร์ที่เวทีมวยราชดำเนิน ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินนับกำปั้นทองส่วนอาหารปีกไม้หรือด้านกำปั้นทองสอสิงห์ยู่อายุสิบหกปีนักชกจังหวัดสระแก้วสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสวนอาหารปีกไม้ ทางด้านกำปั้นทองนะเป็นมวยถนัดขวานะรูปร่างสูงยาวนะอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดุดันกล้าแรกกล้าสวนขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธนะเตะต่อยหนักแรงมาสออ่อยดีหัวใจสู้ดีมีลูกฮึดตลอด สองไฟล่าสุดก็มีพลิกชนะน็อกด้วยสามด้านเพชรนฤมลสอนฤมลที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วไฟล่าสุดนะแพ้คะแนนด้านเก้าล้านสิกำนันเน่งที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมือง มวยคู่นี้สมาชิกทางด้านฝ่ายแดงครับเกียรติศักดิ์นักชกรุ่นพี่ฟอร์มสดครับชนะติดต่อมาสามไฟรวดประเภทมวยสูงยาวครบเครื่องนอกได้ในดีอาวุธออกได้หลากหลายหนักแรงทุกลูกครับโดยเฉพาะศอกและประชิดเนี่ยออกได้แม่นออกได้คมนะครับแต่ด้านเกียรติศักดิ์เองนะพื้นฐานเดิมก็เป็นมวยที่การยืนและไปไปไม่มั่นคงครับโดนบทโดนเบียดมียุบมีย่นมียอมนะครับ ส่วนนักชกด้านฝ่ายเมืองกำปั้นทองนักชกรุ่นน้องฟอร์มการชกก็มีแพ้บ้างชนะบ้างสลับกันไปนะครับชื่อเสียงการผ่านมวยช่วงหลังกำปั้นทองเนี่ยดูว่าเป็นรองนิดหน่อยนะครับประเภทมวยครบเครื่องบู๊สู้ดีกล้าแรกกล้าสวนเตะต่อยหนักแรงเข่าในแข็งแรงการยืนและปลายมั่นคงแต่ดูว่าความเป็นมวยนะครับดูว่าเป็นรองคู่ชกชัดเจนนะครับ สรุปการขอวิจารณ์คู่ที่สองรองคู่เอกนะสมาชิกมวยคู่นี้ส่วนตัวผมเลือกชอบและแนะนำให้สมาชิกเข้าไปก่อนนะทางด้านเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรนักชกรุ่นน้องฟอร์มสดนะครับดูว่าทางด้านเกียรติศักดิ์นะครับจังหวะการออกอาวุธวงนอกทางด้านเกียรติศักดิ์จะออกได้หลากหลายคล่องแคล่วกว่าหนักแรงกว่ามาซออ่อยรุนแรงครับมีโอกาสกดนับรุ่นน็อกรับเต็มก่อนได้ครับตามทางมวยทรงมวยสมาชิกเข้าไปก่อนทางด้านเกียรติศักดิ์ดูดีฝ่านะครับไปปลายมียุบมีย่นยืนระยะอยู่ได้นะครับอย่าเน้นปั้มเข่าในมากครับเน้นลูกหนักลูกรุนแรงของสู้ครับดันเตะดันแทงมาศอกเน้นเยอะๆนะครับดูดีฝ่าจะชนะกำปั้นทองส่วนอาหารปีกไม้ไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สามนะคู่ที่สามการสดเป็นคู่เอกนะเป็นการชิงแชมป์ว่างของเวทีมวยสามอ้อมน้อยรุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะเป็นการพบกันทางด้านชาติพยัคฆ์รานนาวอเตอร์ไซค์พบกับทางด้านเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งพบกับเหรียญหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงครับชาติพยัคฆ์รานนาวอเตอร์ไซค์หรือด้านชาติพยัคฆ์ชอชนะชัยอายุสิบเจ็ดปีนักชกมาจากจังหวัดพัทลุงสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยรานนาวอเตอร์ไซค์จังหวัดพัทลุงทางด้านชาติพยัคฆ์นะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างช่วงชกสูงยาวนะทรงมวยมวยฝีมือผสมเข้าอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีจังหวะดักเตะดักแทงทำดีนะครับมาซออ่อยดีแข้งหน้าซ้ายออกได้แม่นออกได้แรงเข่าในแข็งแรงใช้ได้จังหวะดันแทงขวางแทงก็ทำได้ดีหัวใจสู้ดีมีลูกคึกตลอด สองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนด้านสิงห์มณีค่ายสุรศักดิ์มนตรีที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย แล้วไฟล่าสุดนับพลิกเอาชนะน็อกยุ้ยสิงห์ด้านรักดินแดงทีเด็ดเก้าสิบเก้าที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินครับเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่ง อายุ สิบแปด ปีนักชกจากจังหวัดชุมพรสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติยอดยิ่งจังหวัดชุมพร ทางด้านเพชรอันดานะเป็นมวยถนัดซ้ายนะรูปร่างช่วงชกสูงยาวนะตรงมวยมวยเข่าในแข็งแรงเดินแทงขวางแทงนะปอดใหญ่ปลายแรงบูสู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกนะเตะต่อยหนักแรงหมัดศอกก็ให้ดีนะหัวใจสู้ดีมีลูกฮึดตลอด สองไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกสามด้านคฤหาสน์ชห้าพยัคฆ์ที่เวทีมวยรัชดานะครับแล้วก็ไฟล่าสุดชนะคะแนนด้านชูทรัพย์ต่อสลาชีพที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย มวยคู่นี้นะครับสมาชิกทางด้านฝ่ายแดงชาติพยัคฆ์นักชกรุ่นน้องฟอร์มสดมากครับชนะติดต่อมาสิบไฟรวดเจ้าของแชมป์มวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งล่าสุดนับครั้งที่หกสภาพร่างกายช่วงนี้ถือว่าดีเยี่ยมนับเวทน้ำหนักชกอยู่เวทหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ชกอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอนะครับชกอยู่เวทใหญ่กว่าประเภทมวยอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีอาวุธที่ออกได้ถนัดเลยนะสมาชิกเป็นนักชกที่ออกแข้งซ้ายหน้าได้แม่นได้แรงนะครับหมัดและศอกก็ถือว่าออกได้ดีออกได้คมนะครับ ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินเพชรอันดานักชกรุ่นพี่ชื่อเสียงทางภาคใต้หรือว่าชื่อเสียงทาง เมืองกรุงเนี่ยทางด้านเพชรอันดาชื่อจะดังมาก่อนครับ ดีกรีก็เจ้าของแชมป์มวยรอบนะครับแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่เจ็ดของเวทีมวยสามอ้อมน้อยเช่นกันครับช่วงหลังเวทการชกนะครับสี่ไฟหลังสุดเนี่ยทางด้านเพชรอันดาเนี่ยปล่อยเวทขยับเวทขึ้นมาไวมากครับจากเวทร้อยห้า ร้อยหกปอนด์เนี่ยปล่อยมาร้อยยี่สิบกว่าปอนด์ครับแต่การกลับ แต่การปล่อยเวทขึ้นมาด้านเพชรอันดากลับโชว์ฟอร์มดีครับชนะติดต่อมาสี่ไฟต์รวดครับประเภททรงมวยทางมวยถนัดซ้ายรูปร่างสูงยาวครับอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีอาวุธที่ถนัดจะเป็นมวยเข่าในนะครับแข็งแรงเดินแทงขวางแทงการยืนปลายมั่นคงแต่ข้อเสี่ยงด้านเพชรอันดาเนี่ยมีอยู่อย่างครับสมาชิกทางด้านเพชรอันดาเนี่ยเป็นมวยที่จุดบอดที่ขานะครับโดนเตะขาชอบออกอาการสะดุ้งให้เห็นทุกเกือบทุกไฟเลยนะครับ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สามเป็นคู่เอกการถ่ายทอดสดครับมวยคู่นี้สมาชิกถือว่าประกบออกมาถูกคู่นะครับฟอร์มสดในการรูปร่างชกสูงรอยพอกันครับทีมงานผู้สนับสนุนดีมีตัวเงินมาดันสู้ดันเร่นครับทีมงานใหญ่ด้วยกันส่วนตัวนะครับ ผมเลือกชอบทางด้านชาติพยัคฆ์ดูว่าอาวุธวงนอกด้านชาติพยัคฆ์นะจะออกได้หลากหลายหนักแรงกว่านะครับจังหวะต่อยหมัดเตะขานะครับแล้วก็เน้นเตะขาเยอะนะครับดูว่าทางด้านเพชรอันดาโดนน่าจะออกการสะดุ้งให้เห็นนะครับตามทรงมวยทางมวยด้านเพชรอันดา นะครับตามทางมวยและทรงมวยสมาชิกเข้าไปก่อนทางด้านชาติพยัคฆ์นะครับผมดูว่าน่าจะดูดีฝ่านะครับมีราคาสมาชิกก็อย่าลืมแต่งตัวบังทุนด้วยเกมไปปลายนะปะทะบทเบียดกันไปแล้วนะครับทางด้านชาติพยัคฆ์นะครับไม่ยุบไม่ย่นเข้าวงในกดแขนไล่แขนขวางหน้าสู้ได้ประกอบกับเวทน้ำหนักชกทางด้านเพชร ทางด้านชาติพยัคฆ์เนี่ยมองดูว่าชกอยู่เวทใหญ่เต็มเวทฝ่านะครับโดนต่อโดนน่าจะดูดีฝ่านะครับหนักแรงกว่าจะบทเบียดชนะเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งไปได้แบบสนุกพร้อมกับคว้าแชมป์ที่ว่างของเวทีมวยสามอ้อมน้อยรุ่นหนึ่งร้อยสองปอนด์ไปครองได้สำเร็จครับ ก็มาถึงคู่ที่สี่นะคู่ที่สี่การสดแปลสดหลังคู่เอกเป็นการพบกันทางด้านจ้าเอ๋สอแก่นใจพบกันทางด้านมงคลเพชรสอมงคลการช่างพบกันแบบหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงครับแจ๊เอ๋จ้าเอ๋สอแก่นจันหรือด้านจ้าเอ๋สอทวัชชัยนะครับอายุสิบแปดปีนักชกมาจากจังหวัดจันทบุรีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรทำการเก็บตัวซ้อมที่ค่ายมวยโหน่งบางทรายทางด้านจ้าเอ๋นะเป็นมวยถนัดซ้ายรูปร่างช่วงชกเนี่ยสูงยาวนะตรงมวยมวย ฝีมือผสมเข่านะอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีเตะซ้ายต่อยซ้ายจังหวะดักเตะดักแทงดีหมัดศอกอ่อยดีเข่าในมีลูกกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงครับหัวจิตใจสู้ดีสองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนด้านเจ้าซันวอเวียงสะที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วไฟล่าสุดชนะน็อกยกสามด้านนนทนานสอวังเสือที่เวทีมวยราชดำเนิน ส่วนนักชกด้านฝ่ายเงินครับมงคลเพชรสอมงคลการช่างหรือด้านมงคลมงคลเพชรแจ็คกี้ยิมอายุสิบแปดปีนักชกจังหวัดขอนแก่นสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอมงคลการช่างจังหวัดปทุมธานีทางด้านมงคลเพชรนะเป็นมวยถนัดซ้ายนะรูปร่างช่วงชกในสูงยาวนะจังหวะฝีมือดีเอาเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายจังหวะดักเตะดักแทงดีเข่าในแข็งแรงใช้ได้หัวใจ ธาตุมวยไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นะครับสองไฟล่าสุดแพ้คะแนนด้านมูซังคิมสอวังเสือที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วไฟล่าสุดแพ้น็อกยกสามด้านสิทธิชัยสอประจบ สอประสบโชคครับที่เวทีมวยราชดำเนิน มวยคู่นี้สมาชิกประเภทมวยสูงยาวนะครับทรงมวยทางมวยถนัดซ้ายด้วยกันทั้งคู่ครับประเภทอาวุธครบเครื่องนอกได้ในดีด้วยกันทั้งคู่นะครับฝ่ายแดงจ้าเอ๋โชว์ฟอร์มดีมาตลอดครับชนะต่อมาสี่ไฟรวดซ้อมอยู่ค่ายมวยโหน่งบางสายครับการทำมวยออกมาแล้วนักมวยทุกคนเนี่ยมีคุณภาพมากครับช่วงนี้ค่ายมวยโหน่งบางสายครับชนะเกือบทุกคนเลยนะครับ ส่วนทางด้านมงคลเพชรนักชกฝ่ายเงินครับ ฟอร์มการชกเนี่ยตรงข้ามกันเลยครับแพ้ติดต่อมาสี่ไฟรวดประเภทมวยต้นๆเนี่ยอาวุธสวยงามนับดักเตะดักแทง อาวุธต้นๆเนี่ยเรียกว่าออกได้สวยงามนะครับแต่ไปปลายเป็นมวยที่ธาตุมวยน้อยนะครับการยืนและไปปลายไม่มั่นคงนะครับโดนหนักโดนแรงมีทิ้มตัวเลยนะครับ มียุบมีย่นมียอมง่ายๆเลยนะครับ สรุปการขอวิจารณ์คู่ที่สี่การสดหลังคู่เอกมวยคู่นี้ดูว่ารูปเกมการชกนะครับในยกต้นๆทั้งคู่เนี่ยน่าจะออกมาชิงจังหวะแรกอาวุธกันสนุกเกมการชกในยกต้นๆน่าจะดูว่าไม่ห่างกันครับเกมการชกน่าจะเบียดกันแต่เกมไปปลายปะทะบทเบียดไปแล้วส่วนตัวเลือกชอบทางด้านจ้าเอ๋ดูว่าไปปลายนะครับอาวุธจะออกได้หนักได้แรงมาตรฐานการชกดูดีฝ่าโดนต่อโดนนับลูกบูลูกสู้หัวจิตหัวใจธาตุมวยการยืนและไปปลายจะมั่นคงฝ่านะครับจะบทเบียดชนะมงคลเพชรสองมงคลการช่างไปได้แบบสนุก สำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ทั้งสี่คู่ก็จบลงแล้วผมจะมาสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์สมาชิกฟังนะครับคู่หนึ่งการสดผมเลือกชอบด้านเทพคามินธนพลรีสอร์ทครับดูว่าต้นอาวุธหนักแรงกว่าครับจะชนะเพชรสุวรรณสอสราวุธไปได้แบบสนุกคู่ที่สองนะผมเลือกชอบด้านเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรครับดูว่าความเป็นมวยอาวุธหลากหลายหนักแรงกว่าครับจะชนะกำปั้นทองส่วนอาหารปีกไม้ไปได้แบบสนุกคู่ที่สามนะเลือกชอบด้านชาติพยัคฆ์รานาวอเตอร์ไซค์นะดูว่าเวทน้ำหนักชกเวทใหญ่กว่าครับ อาวุธเจ้าได้หนักได้แรงกว่านะครับโดนต่อโดนดูดีฝ่าจะชนะเพชรอันดาเกียรติเจ้ายิ่งไปได้สนุกคู่ที่สี่เลือกชอบนั้นจ่าเอ๋สอแก่นจันทร์ครับดูว่าอาวุธหลากหลายหนักแรงมาตรฐานการชกมาตรฐานการทำมวยดูดีฝ่าจะชนะมงคลเพชรสอมงคลการช่างไปได้สนุก สำหรับมวยเด็ดติดดาวนะครับประจำศึกจ้าวมวยไทยวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ผมเลือกชอบไม้สมาชิกหนึ่งคู่นะผมเลือกชอบที่คู่ที่สี่การสดครับการสดหลังคู่เอกเลือกชอบไปที่จ่าเอ๋สอแก่นจันทร์ครับดูว่าโดนต่อโดนดูดีฝ่ามาตรฐานการทำมวยมาตรฐานตัวนักมวยยังดูดีฝ่าครับจะชนะมงคลเพชรสอมงคลการช่างครับชอบหน้าจ่าเอ๋เป็นมวยดาวตัวที่หนึ่ง สำหรับสมาชิกท่านใดครับชอบการวิเคราะห์วิจารณ์ผมช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับผมครับ